ผมได้เจอแสงสว่างของชีวิตแล้วครับทำไมคนอื่นมันไม่คิดอย่างนี้ไอ้คนที่คิดชั่ว พูดดีแกล้งทำดีแต่ใจชั่วกลับไปนิยมชมชอบ แต่คนที่คิดดีทำดีพูดดีมันกลับมองไม่เห็นนะเลวไหลบังอาจคุกเข่าแล้ว ในฐานะที่มี เอ็มร้อยห้าสิบมากที่สุด ที่ท่านเจ้าภาพแจกขึ้นมาและเก็บไปคนเดียวยืนได้เหมือนเดิม นี่มึงอย่าไปยุ่งมันเหลาตา ปลื้อลาวอะน้อง คือตกใจอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะลุกเมื่อดวงใจจะหน่อยประไทยอะไรอยู่สักอย่าง แต่ลุงนะพอก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่เอาเถอะเธอมาจุดตรงนี้จุดนี้เป็นจุดของธรรมะ สัจจังเวอมตะวาจาลูกความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายหรอก เมื่อเรารับประกันตัวเองว่าเราไม่วิกลจริตไม่บ้าก็ดีแล้วลูกใครว่าเราบ้าตั้งโลกแต่เมื่อเราอยู่ในสิ่งที่ดีถูกต้องจงมั่นใจเถิด อยู่นี่นะลูก สักวันจะได้รู้แล้วใครผิดใครไปทุกข์กันพอพูดไปครับมันไม่ดีเพราะไม่รู้ต้นไส้ปลายเหตุ แต่ก็ให้เรายืนอยู่ในสิ่งที่ดีปฏิบัติดีแล้วก็คิดดีลูก นี่แหละสิ่งถูกต้อง ผมปลื้มใจครับ นับแต่นี้ผมจะอยู่ที่นี่อยู่นี่ได้ลูกผมได้เจอแสงสว่างในชีวิตแล้ว ผมไม่คิดเลย ขออย่างเดียวว่าเมียอย่าทิ้งผัวนะเมียนะ ขอให้เรารักกันชั่วชีวิตและลูกในท้องเดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ ไอ้ไอ้ไอ้ไรวะ ไอ้ไรเมียใครปัดพลืออ้าว แล้วไหนเจ๊ผัวอยู่ด้วยแล้วนี่เมียมาจำผัวไม่ได้อีกแล้วนี่มันปัดพลือลูกในแก้วนี่ น่าว่ามีช่องตานี่อยู่นะยัน คือคนเราหลังตีมพนันและหลังตีมบ้าหลังตีมดีหลังตีมจำได้หลังตีมลืม น่าว่ามีทุกสีกดิบสีกัน เป็นได้นะตองเป็นได้เป็นได้กูเคยเป็นอ๋อแล้วเรา แล้วไม่จริงกูตะวัด แล้วมันแปลกก็เกี่ยว ตะวัดแช่น้อยแต่เปี้ยแล้วแล้วลืม ลืมลืมจนปลิ้นก่อน บัดนั้นเนี่ยถ้ายืมตังเพื่อนแล้วลืมลืมนี่เจอเพื่อนก็ลืมไอ้นั่นอุบาทใช่อุบาทเถอะ เดี๋ยวตะลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ล่วงพอนะลุงนะอ้าว ฉันผิดหวังอีกแล้วนี่เมียจำไม่ได้อีกแล้วไม่เป็นไรฉันมีเมียหลายคน เมียจ๋า เมียจำผัวได้ไหมอย่าอย่าไปยุ่งให้ลุงในท้องแสดงว่าสติแกไม่ค่อยดีจริงอะ เออนี่ตาทางนี้แกอีอีอีสติวันเพื่อนเลยแล้วนี่ ข้าวชวนมึงแหลงต่องั้น จำได้ไหมจ๊ะ จำเมียได้ไหมจำผัวได้ไหมเมีย เมียเอ๋ยเมียเคยคล้าวเคยเคลียรักกัน ลืมลืมฉัน แล้วหรือเมีย อย่าไปยุ่งไอ้ลูกเอออย่ามั่วไอ้ดอกเออ มองไอ้ใจเสีย เมียจะว่าไง ทองไม่เกี่ยวหรอกเว้ย โอ้ผัวเอ๋ยเมียไม่เคยเมียไม่เคยรักใคร จริงนะ จริงสิ ขอแต่เพียงผัวอย่ามีรักใหม่ อย่าเปลี่ยนใจ ลืมเมียมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นเอาบาก็ได้แม่เออเอาบาก็ได้ทางวัด ไอ้เรื่องแบบนี้แหละมันไปเร็วนักหน้าเลยความชั่วร้ายนี่ แต่ของดีตา ตอนข้าวตกสักเท่าใดก็ไม่งอกไม่เตะตะวักรากยาฆ่าตาเล่นสักรากเดียวเดียวเต็มท้องแหละ นี่องค์ราชาคงคิดเอาวัดเป็นที่พึ่งสุดท้าย แต่ตัดสินพระทัยให้พระโอรสมาเพื่อได้พึ่งใบบุญก้องธรรมะแต่ที่มีช่วยดูแลมันช่วยบ้ารับกันมัด ไอ้ไหนเรียกว่าคนมันไม่ค่อยต้องบุญเลยไหนท้องมันปั่นปลื้อขึ้นละ ไอ้โรเปรตไอ้เนี่ยอย่าไปม้วนกูบอกเลยว่าเชื่อบาเดิมกูยัง เราร่องเชื่อนี่แกรักษาไม่ได้หรอก นึ่งเชื่อบา อย่าเคยชวนเลยเรื่องบานี่ แล้วมันนั้นใต้หน้าอยู่ดีๆนี่ คนข้างหน้าว่าอย่าใต้เลยวันนี้แดดร้อนไปบ้านแม่ไม้วะ กูไปบ้านแม่ไม้ก็แล้วแม่ไม้จะก็ไปบ้านแม่กุ้งเลย อีกเชื่อหนึ่งที่ว่าตัดไม่ขาดเร็ว กลองยาวอย่าเทียได้ยิน เพื่อนจะอยู่ไหนได้ยินกลองยาวจะรำทันที ที่กลองข้างใจฮักกลองจีบหรอกกลองยาวกู รำกลองยาวที่กลองฮักปลือขึ้นโดดจะแลขึ้นตาลเยอะ นี่ก็ต่อติ้นตะบนตั้งอบตตั้งกำนันตั้งผู้ใหญ่ตั้งอาจารย์ใหญ่ปลัดอบตแม่บ้านเจ้าช่วยแม่ไม้ก็รำแม่ทิ้นเป็นแต้ว กำนันนำหน้าประธานอบตนำหน้าเลยกันนี่มู่หนึ่งมู่ร่องมู่ร่ามแม่ไม้แม่บ้านก็รำปริงจึกตีจับปริงจึกปั๊บปริงจึกตีจับปริงจึก มันช่วยเนี่ยมันอยากให้ข้าไปรำในตามกลางเจ้าเสื้อแดงนั้นแล้วกูไหนอะไรกัน ขึ้นโดดโจโดปริงจึกปั๊บปริงจึกปริงจึกปั๊บปริงจึกถึงเขารำตาไหม เอามือเท้าเอวมือหนึ่งรำมือหนึ่งปริงจึกปริงจึกปั๊บปริงจึกถึงกูรำกันเลยมือก็โดดมือหนึ่งเท้าเท้ากับเท้าเอวแล้วก็โดดมือรำปริงจึกตีจับปริงจึกพอมาแกตอนโดดก็เพอก็เปลี่ยนจากว่าโดปริงจึกจับจึกปริงจึกจับจึกปริงจึกตาเวร่องมือรำร่องมือกูมันลืมไอ้ตอนรำร่องมืออะไร ผมต้องขอโทษกันจากมือ ตกลง ก็มันพลาดเลย พลัดลงดินเนี่ยเบลอไหมอาจารย์ตั้มเบลอไหม แม่มขึ้นโดดไอ้พลัดขึ้นวันเบลอ ก็มันพลัดลงดินนั่นแหละ แต่พลัดมันไม่เปล่าแล้วไปแตกคนโดดร่องเทโครงหักร่องเท เออก็มันพอรู้ได้ลูกว่านี่มัน คนเรามันต้องมีสติ มันต้องมีความระลึกได้นี่องค์ใจเรียกชาติหลวงพ่ออยู่นี่แต่ครูนี่กันนี่นี่เติมไปตามมันดันแกแกเพื่อนหมดเลย อาจารย์ครับผมต้องขอโทษนะครับเออเพื่ออาจารย์แล้วอ่ะ แล้วเพื่อมาเรียกหลวงพ่อว่าเมียลูก ผม แกล้งทำบ้าครับอาจารย์อ๋อไม่ได้เธออยู่ในภูท่าป้าตรงองค์โอรสแห่งนครเชียงฟ้าทำดีลูกอย่าทำบ้าเดี๋ยวประชาชนก็เสื่อมต้อยความศรัทธาแล้วทำไมถึงต้องแกล้งทำบ้าลูก คือผมอยากให้อาจารย์พิสูจน์เห็นของจริงว่าคนดีและคนชั่วนะมันมีอยู่ทุกพื้นที่ครับ ในพระมหานครเชียงฟ้าคนชั่วก็มีคนดีก็มี ผมมาในวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมะ ผมแกล้งเรียกอาจารย์ว่าเมีย พระอาจารย์ท่านมีธรรมะท่านมีเมตตาธรรม บอกว่าทำจิตใจมีสมาธิ จูงมือผมออกสู่แสงสว่างของในสิ่งที่ถูกต้องครับพระอาจารย์อยู่ที่ไหนความเจริญเกิดที่นั่นเพราะท่านให้แต่สิ่งที่ดีท่านให้แต่ธรรมะแต่นี่มันในวัดใช่ไหมครับแล้วไอ้หน้าสัตว์นี้มึงเป็นใคร ดูห่างจากท่านอาจารย์วามือเดียวผมแกล้งเรียกมันว่าเมียถ้ามันคนมีธรรมะแต่มันไม่บอกว่าองค์ชายข้าพเจ้าชื่อนายนั้นนายนี้ ไม่ได้เป็นเมียของพระองค์แต่นี่มันชื่นใจกับที่เห็นผมเป็นบ้า ไอ้คนแบบนี้มันเห็นความล่มจมชิบหายของเพื่อนมนุษย์เป็นความสุขของมัน ดูที่ไหนชิบหายที่นั่นเนี่ย กูเป็นผัวเมียมึงที่ไหนอ่ะ มึงเป็นใครอ่ะหน้าตาก็เหมือนสัตว์จิตใจมึงเลวกว่าสัตว์ปรึงจึกตีจับปรึงจึกปั๊บปั๊บปรึงจึก ปรึงเลยที่ เลยที่ ถ้านี่ว่ามากกว่าจะอยู่ไกลนะปรึงที่ อย่าใจอารมณ์ปานนั้นแหละแต่พอมันโบแล้วโกรธนั่น ชาติโบตุกทิ้ง พาลูกมาตักน้ำบ่อผมเลยลูกมันลื่นปลัดบ่อไปแจ้งความไม่เอาพิษเจ้าบ่อแล้วกูใจไปตักเบอร์ดอยกันแล้วแต่ถ้ามึงไม่คุ้นละบ่อลูกคุยปลัดเปลือ กูเป็นผัวเมียมึงที่ไหนอ่ะองค์ใจกับเราผมขอโทษแล้วครับ ไม่ใช่เป็นคนเลวหรอกผมคนดีเป็นกันนะ กรรมการของหมู่บ้านตำบลเป็นผู้ทรงคุณวุฒินี้เออจริงไงลูกเออแล้วปั่นเปลือผมกลัวเนี่ยจะ องค์ใจมีอาวุธแล้วมี ผมกลัวนะครับท่านมีอำนาจผมเด็ดแต่กัดใจกันแต่เดี๋ยวแกแตงเลยผมตายเปล่า อันนี้ผมเตือนลอยเปียกตามจอนนี่โอ้ยลอยจอนตามเปียกเออใช่ลอยน้อยอะ อันนี้ปตันเรียกเมียผมมาเรียกผัวผมกลัวนะครับผมผมกลัวผมยอมรับผมผิดนะครับ ก็โตทั้งที่ครับเป็นบทเรียนอันรุบรุบในชีวิตผมครับ เออหยอกโทษได้มันตะลูกนะ ก็โตนะครับผมผิดจริงอะผมนึกว่าไม่บายจริงแบบนั้นเนี่ย อะไรผัวล้อเล่นแค่นี้น้อยใจจริงๆอะเนี่ยไม่รวยโยบเลยแหละกูไม่ลงทะเบียนในไหวซัมเมอร์ดีไหมมึงแหละเต้ บอกกูบ้าแค่นี้บอกแค่นี้กูบ้าแล้วโยอยากเลย ข้าเดียวตะลุกไอ้องค์ชายปักอยู่เนี่ยนะ ชาติการตัดสินไม่ถูกแต่เขาว่าแล้วระยะทางพิสูจน์มาวันเวลาพิสูจน์คนยนต์พิสูจน์มากกากพิสูจน์ชีมามึงอย่าต่อแล้วตา ให้นายทองนายแก้วช่วยดูแลองค์ชายด้วยลูกนะ ขับได้อย่าเด้อ อ๋อแล้วองค์โยกีนี้ตั้งคอยพินิจ เต้านาด้วยนาพิจารณา เราพระอาจารย์คอยสังเกตโอรสราชา เพราะยังไม่รู้ว่ามาแบบไหน ไงพระองค์ที่ทรงพำนัก ตอนนี้ปากกายอยู่ซาไลแล้วตั้งนอไทย ออกกับองค์พระโยคี ก็ด้วยนิยายนี้มันยังยาว ก็นิยายนี้มันยังยาว คำบางเผยก็กล่าวกันไว้ว่ามนุษย์เราชั่วกันได้เจ็ดทีดีกันได้เจ็ดหน แต่ถ้าจะชั่วอย่ามันถึงเจ็ดทีเลยครับ ดีก็ไม่ควรจะเจ็ดหนให้มันเกินไปกว่านั้น พระโอรสเทพฤทธิ์จะวิกลจริตหรือไม่ ตอนนี้เรายังไม่สามารถจะมาสรุปข้อเท็จจริงกันได้ เสื้อผ้าที่มันสกปรกเราซักฟอกได้ จิตใจที่มีกิเลสธรรมะปัดกวาดได้ พระโอรสเทพฤทธิ์จะวิกลจริตหรือไม่ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายหลงทางรัก ณสถานที่ตรงนี้เป็นดินแดนของนครเชียงอิน นครเชียงอินและนครเชียงฟ้าเป็นเมืองพี่เมืองน้อง มีพรมแดนที่ติดต่อพึ่งพาอาศัยกันมาโดยตลอด แต่ณเวลานี้องค์ราชาทศเทพผู้เป็นองค์พระประมุขของนครเชียงอิน พระองค์ได้เสด็จสวรรคตไปเป็นเวลาแรมปีแล้ว คงเหลือพระแม่เจ้าพันวษาและองค์พระธิดาเกล็ดแก้ว ได้ทำหน้าที่บริหารชาติบ้านเมืองต่อมา แต่ในเวลานี้มันได้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนอีกแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่นี้เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นัก พระแม่เจ้ายังหาทางออกไม่ได้พี่น้องประชาชนวิตกกังวลกันยิ่งนัก ปัญหานั้นมันเกิดจากอะไร พระแม่เจ้าพันวษาจะทรงตัดสินพระทัยแก้ไขในปัญหานั้นโดยวิธีใดหรือไม่ ครับพี่น้องทำความเข้าใจในนิยายครับ เหล่านั้นหมายว่าชีวิตของแม่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเสียแล้วหรือลูกรัก ออกรับวันตั้งแต่นั้นเดจาก นี่หนุ่ยนี่อยากมันมากรุงศรี ด้วยนันดาจักอยากรายไม้ติดต่อข้อวิวา ออหรือกับพระจนนีสิ้นเดือนนี้นำขันมา ตีมันมันจะมาจากวัง แม่ขอร้องสักเท่าไร แต่นี่มาเนยอันใจไม้คู่ว่ามันจะทำลาย ออตามานไม้สมหวัง จิตของแม่เป็นบ่วงห่วงประชาชน ลูกสาวคนในวังได้แต่นั่งภาวนา อยากให้มานมันมาบุรี ออกจากกลืนกามีกาวหรือกายก็มีออก ตอนนั้นบอกว่าแสนจะกังวล แม่กลืนมีก้าวขายไม่ออกบอกว่าจิตแสนกังวล ห่วงชาติห่วงประชาชน แม่ห่วงทุกคนในกรุงศรี เอนี้เกล็ดแก้วลูกรักของแม่ นับตั้งแต่เสด็จพ่อได้สวรรคตไปลูก แม่ก็ได้ดูแลชาติบ้านเมืองเท่าที่ลูกผู้หญิงจะทำได้ เพื่อจะได้ถวายเป็นพระราชกุศลถึงดวงวิญญาณของเสด็จพ่อและเธอดูสิลูก ไอ้ยักษ์ดันดจักรมันอ้างตัวเป็นประมุขของนครโรมิรัน ยื่นคำขาดโดยไม่ฟังเหตุฟังผล สิ้นเดือนนี้มันจะนำขันหมากมารับตัวแม่ไปเป็นเมียมัน เสด็จแม่คะ เสด็จแม่ได้ทรงตอบปฏิเสธไปแล้วนี่ค่ะ มนุษย์มันมีคู่วิวาห์กับยักษ์ ถึงว่าจะเป็นยักษ์หรือเป็นมนุษย์เสด็จแม่ก็ไม่เคยมีพระประสงค์แล้วในเรื่องนี้ แล้วมันฟังไหมล่ะลูก แม่พูดนะมันมี มันมีเหตุผลไหมจริงเลยค่ะพระแม่เจ้าพันวัสสา กราบถวายบังคมค่ะ พระแม่เจ้าพันวัสสาเป็นที่เคารพอันสูงสุดของหม่อมฉันปุ่มปุยค่ะ ไอ้พวกยักษ์พวกมารนี่มันเป็นพวกตีพานค่ะ มันคอยที่จะเอาเปรียบคนที่มีกำลังน้อยมันคอยที่จะซ้ำเติมคนที่ไม่มีทางสู้ เพราะแม่ทรงตอบปฏิเสธด้วยเหตุด้วยผลว่ามนุษย์นี่ไม่เคยคิดจะมีการครองเรือนซ้ำสองซ้ำสาม มันจับข้าราชบริพารจนกันคอหักต่อหน้า มันทำในสิ่งที่มนุษย์ก็ไม่ทำอ่ะ ไอ้พวกยักษ์นี่เขารู้แล้วยักษ์มันไม่เหมือนคนอื่นนั่น ผมปุ้ยมันก็เข้าใจอยู่ พี่โทโรเปลือค่ะ พวกยักษ์มันไม่ตรงเผื่อน ทำไมนะโถองค์หญิงกับพวกยักษ์กันมันไม่ตรงเผื่อนนี่ ถ้าตรงเผื่อนก็ไม่เรียกว่ายักษ์ แต่ไม่ตรงเผื่อนเปลือนเราเหลี่ยมมันเอาไปกักนะ เราแดงสูงมันบ้าไปแดงต่ำนะ พอเดี๋ยวกุ้งมันยักป่าไปนะ ยักได้ได้แต่อย่าไปยักลาเป็ดก็แล้วไปได้ ไอ้ไรกันลาเป็ดเอาพิษก็ เอาพิษของบางพวกเราเลยตรงนี้ก็ใหญ่ไปโยลาเป็ดหมดใจแดงอก ตับหวานก็ร้อย เนื้อน้ำตกก็ร้อย ปลาช่อนแปะซ่าก็ร้อยใจแต่ปลาร้อยเปดูไม่ร้อยตอนเช็คบินดูตุงดูไม่ไก่ร้อย ไอ้ตอนกินมันร้อยแต่พอบินมาพอบินมาก็คลานออกเลยกันนั่น นี่ชาติบ้านเมืองเดือดร้อนเดี๋ยวพุ่งอ่ะ พุ่งกับมันส่วนหนึ่งของชาติบ้านเมืองนั่นแหละ เนี่ยของมันเนี่ยก็ว่าแล้ว อืม นี่พี่น้องที่มานั่งกันอยู่นานๆนี่ก็เหมือนกันเลยที่ เรื่องท้องมันสำคัญมันหิวกันถึงคนก็อยากให้เอาน้ำดื่ม อยากให้ดื่มน้ำไอ้พอมันชุ่มอกชุ่มใจมันเย็นแอร์มันเย็นนอกก็เย็นในมันเย็นน้ำดื่มดู ครับแปลกเลยไม่ตอนนี้ก็มีบริการ น้ำดื่มกับท่านผู้ชม ดื่มน้ำได้กันทุกคนแล้วครับไม่คิดราคาแต่เอาค่าส่งจอกไปดูทิพย์กับที่บ้าบาท ไอ้ราคาน้ำไม่คิดเลยไม่น้ำตกไม่บริษัทนู้ กับพนันมันขายด้วยกันโอ้ยขายเออขายน้ำขายที่ขายดินมันขายเมืองขายประเทศชาตินี่เขาขายเปลือกเขาให้ค่าบริการ เรียกได้ครับ